สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ค่ะมื้อนี้ แอดก็สิพาไปตามแนวทางของพ่ออิดคือเก่าแนวทางลาวพัฒนาค่ะ แนวทางลาวพัฒนาแม่นมากของพ่ออิดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ค่ะวังหันงวดที่ผ่านมามีคนใดนำเพิ่นบ่เนาะแอดก็ลงให้ไปก่อน ตั้งแต่มื้อวันพฤหัส เหมือนมื้อวันศุกร์นี่แหละค่ะ เพราะว่ามื้อวันศุกร์นี่เลขบ่ออกเนาะก็เลยเลื่อนมาออกมื้อวันจันทร์ค่ะ แอดบ่ฮู้ว่าจักว่าเป็นวันหยังว่าซั่นแอดบ่ฮู้แอดก็เลยลงให้ก่อนค่ะ คันผู้ใดได้เบิ่งก็ ทักมาอยู่ดอกว่าค่ะทักมาอยู่ว่า หวยลาวบ่ได้ออกเด้อค่ะวันศุกร์ว่าซั่น วันนี้แอดไปเปิดเบิ่งมันเป็นวันอีหยังของเพิ่นนี่ล่ะ วันนี้ก็เลยเลื่อนมาออกวันจันทร์ ของเพิ่นกับเขาตรงๆคือเก่าเด้อค่ะ556เลขของพ่ออิดนี่มีอยู่นำกัน6หางค่ะมีตัวกันอยู่2หาง บางเทื่อก็สิบ่มีดอกตัวกันบางเทื่อก็มีเนาะค่ะ รวมนำกันทั้งเบิดกะ6หาง ที่สำคัญก็คือแตกแม่ค่ะ ตั้งแต่แอดติดตามมานี่ยังบ่ทันได้หลุดจักงวด ลาวนะ ให้วิ่งมา สองตัวแล้วก็เพิ่นก็จับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะ จับคู่ให้คือจังสิบ่ออกนี่ล่ะแอดเบิ่งก็ได้ตัวเลขก็บ่งาม บัดออกมาเพิ่นออกคือเก่าค่ะแล้วก็มีตัวดับให้พร้อมดับเฉพาะบนค่ะข้างล่าง บ่ดับ เพราะว่าบางครั้งบางมันก็ออกได้ข้างล่างเพิ่นวางสิแต่ว่าข้างบนนี่ดับอยู่ค่ะ ตั้งแต่แอดอัน เบิ่งมากอะบ่มีจักตัวคันว่าดับก็คือดับเลยค่ะ เอามื้อนี้แอดสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเพิ่นอีกเพราะว่าตอนนี้กำลังปังเลยล่ะ ตามได้ค่ะตามได้ แอดสิพาไปตามเพิ่นต่องวดก็คือมื้ออื่น เพิ่นให้ก่อนมื้อหนึ่งสุเทียเพราะว่าเพิ่นย้านหาบ่ทันเพิ่นย้านซื้อบ่ทันว่าซั่นต่อไป คำนี้สิบ่ให้เว้าเลยเพราะว่าเพิ่นให้ก่อนมื้อหนึ่งค่ะ บางคนก็โทรมาถามของพ่ออิด ตัวใดน้อเลขลาวซั่นนี่ล่ะแอดบอกว่าให้เขาไปเบิ่งในคลิปโลดเพราะว่าแอดนี่ลงให้ตั้งแต่ก่อนมื้อ หวยออกก่อนมื้อเลขลาวออกมื้อหนึ่งสุเทียแหมค่ะ ลงก่อน1วันตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหั่นละไปค้นเบิ่งโลดคันว่าของพ่ออิดนี่ เข้าไปเบิ่งได้ค่ะก่อน1วันค่ะเอาบัดนี้เราก็จะไปตามพ่ออิดต่องวดค่ะ
โหล
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เนี่ยสวัสดี
โอ้ยก็แตกคักแต่พ่อเอ้ยเริ่มอีกแล้วหนูน่ะ ฮอดบ่ได้ น้ำเพิ่นเลย ก็เพราะว่าอันหมู่เฮาเว้ากันตั้งแต่อันวันพฤหัสพุ่นเนาะพ่อเนาะ ให้ก่อนมื้อหนึ่งแต่ว่าบัดนี้มื้อวันศุกร์เลขบ่ออกแม่พ่อไว้เลขลาวนะ
มันบ่ออก
ค่ะหนูก็บ่ฮู้
มันสติโลก ตอนแรกพ่อก็บ่รู้เด้
โอ้ หันตัวหนูก็ลงคลิปไปเนาะหนูก็บ่ฮู้จักเห็นแต่เขาคอมเมนต์มาว่าอั่น จะให้ซื้อวันไหนว่าซั่นวันศุกร์หวยไม่ออกว่าซั่นหนูก็บ่ได้ตอบเขาดอกเพราะว่าหนูบ่ฮู้ว่าเลขออกบ่ออกเนาะ บัดนี้มาออกวันจันทร์เมื่อวานนี่เนาะ โอ้ยเต็มเต็มเลยพ่อเอ้ยจะมันน่าเสียดายคักซะ บัดนี้พ่อเฮ็ดไว้ไป
พ่ออยู่บ่บัด เสร็จแล้ว
ค่ะโอ้ยดับอยู่อีหลีพ่อ
เฮ็ดไว้อยู่
ค่ะ
เลขออก
เลขพ่อออกข้างบนงวดนี่นะ
จ้า
ออกเต็มเต็ม856 3ตัวนะ
บัตรข้างล่างมันออก48เป็นให้58บ่
โอ้ ค่ะ48ออก58ก็ย่าแล้วของตัวข้างบนก็ออกเต็มเต็มเนาะออกตรงๆพร้อม โอ้ยเสียดายเด้หนูก็จักมันยากหยังหนูหันบ่ไปไล่สดอันนั้นอีกละบัดนี้ คันไล่สดเพจนี่คนสิได้หลายอยู่ดิพ่อ โอ้ยเสียดายแฮง เอาไม่เอาไม่เอาไม่บัดนี้ แต่หนูยังว่าสิเอาน้ำอยู่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่เนาะบ่ได้ซื้อเสียดายแฮงแต่ดิ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวมันสิถูกบ่ล่ะ
จังว่านี่แหล้วบัดเฮาเอามันสิเป็นจังไดว่าซั่นนี่ เอาคันพ่อเฮ็ดไว้แล้วกันพ่อก็บอกแล้วเด้อพ่อวิ่งหยัง
เดี๋ยวบางคนมันวิ่งไป
ค่ะ
เลขดับก็มีคือเก่าเลขบ่เอาก็มีคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ยดีนี่ยังวะเลขแม่นเติบอยู่
ทั้งเบิดเก้าตัวตัดมาแล้วเหลืออยู่กับ
โอ้ย เสียดายแห้งหนูก็ได้
อันนี้ตัดอยู่หรือบ่ตัดอยู่เก้าสูตรนี้
เก้าสูตรพุ่นน่ะ บู
ถ้าพ่อลงเลขแค่12ชุดนี่บ่ คือทุกงวดนี้ พ่อตัดออกหลายเด้อ
ติ อืม
นะ เอาเลขดับก่อนหรือเอาเลขเอาก่อน
เอา เอาเลขเข่าก้อนตัวพ่อ
เอาเลขก่อนบ่เนาะ
ค่ะ
วิ่ง6ลอง 1เขาว่า
เดี๋ยวเด้อ ค่ะเดี๋ยวเด้อพ่อ หนูจัดอัน ที่เขียนก่อนจักบาทล่มก็แห้งแห้งอยู่อันหน้า เดี๋ยวเด้อ
บ้านอยู่ทางไหนล่ะเนี่ย
อยู่อุดรตัวพ่อ
อยู่อุดรบ่
ค่ะ บัดนี้ เป็นจังไดเลขไทยเฮ้าพ่อไป
เลขไทยนี่มือแรงสิเอาเลขไทย
โอ้ค่ะ เอาให้ถึกๆแล้วพ่อ
มันกับพ่อมีแล้วล่ะ แต่ว่าให้ ไปเบิ่งจักหน่อยก่อน
ค่ะ ว่างหันกะ หลุดแต้มหนึ่ง ค่ะ
แต่ถ้าตัดออกนี่ตัดไปตัดมาคันบ่ตัดออกก็ถือเลยเนาะ
คันบ่ตัดออกก็ถือเลยล่ะติพ่อ
ที่พ่อให้เรียกคนไหนเรียกว่าหลายโตคือหมู
ค่ะมันน้อยตัวละมันสนเป็นนาสนใจอยู่นี่ก็คือเตียงน้อยตัวนี่ล่ะ เอาพ่อให้วิ่งอีหยังเกาะมื้อนี่ลาวพัฒนา
วิ่งหก หกรับหนึ่ง
วิ่งหก รองหนึ่ง
ตัวเด่นแท้ตัวเด่นแท้คือหก
รองหนึ่ง เด่นหก เด่น
ลองเลย
เด่นกับวงกลมรถแล้วเนาะพ่อ ตัวเด่นก็คือตัววงกลมเด้อท่านผู้ชม ค่ะ
มาที่นี่ก็ มี หกชุดอยู่นี่
ค่ะมีหกชุดคือเก่าเนาะพ่อ ค่ะ
ก็ ตัวกันสองตัวคือเก่า
ค่ะ
60
60
62
62
63
63
65
65
68
68
69
69
ตัวกันก็มี51เอ้ย51 61
กัน
51
51 กับ61
61 นี่ก็มี
ค่ะ
มาที่นี่ก็ เลขดับป่ะนะ
ดับ
ดับเล่าเนี่ย 0110
ค่ะ ดับบนคือเก่าเนาะพ่อดับบนล่างละไปเนาะพ่อเนาะ
01 แต่ว่าล่างกะก็เผลอๆกับโผล่มาอยู่ดิ
เอาดับบนสัน
0110
01 10
0440
04 04 40
22
22
5885
58 85
6776
76 67
8998
89 98
ตัวที่ให้กับตัวทุกชุดนะ ไม่กลับตับแตกเนี่ย อย่าไป
ตัวที่ให้
กลับไว้ดีละ
ตัวที่ให้กลับพร้อมบ่พ่อ
ครับพ่อ
แต่ว่าหนูบอกว่า ไม่ต้องกลับผุนแล้ว เข่าตรงๆของหนูเห็นว่ามันเข่าตรงเนาะ
มันก็แม่นอยู่เผื่อมันกลับ
ค่ะ เอากลับพร้อมซะนะ อย่าลืมกลับตัวพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นบอกวางสั้นเนาะตอนแรกแอดก็บอกว่าไม่ต้องกลับแล้วเพราะว่าแอดเห็นแต่เข่าตรงๆของพ่อเพิ่นให้มากก็ได้ ค่ะ เอา
แต่เก่าก็บ่เคย มันมีงวดนั่นเด้ งวด915มันไปให้95มันออกไป
59
59ล่างมันบ่
โอ้
ล่าง
ค่ะ
กลับแบบนี้ ว่าหน่อยเด้อล่ะ
แต่ว่าของพ่อนี่ก็คือ เน้นไปทางบนแม่นบ่ค่ะ
เน้นทั้งบนนั่นล่ะ
ค่ะ เน้น
นี่มาล่างก็ได้แต่ว่าเกิดโอกาสน้อย
โอกาสหน่อย หนักไปทางบนเนาะพ่อ ค่ะ เอาสัน
ล่างก็ให้ซื้อเผื่อได้ทุนเขาว่างั้นแหละ
ค่ะ กันไว้หาเทียได้ทุนเนาะหาเทียมันลอยไป ค่ะ แต่ว่าดับนี่
แต่ FC ก็โทรมาหน่อยแล้วเถอะคนสองคน
เอาคือโทรหน่อยแต่เบอร์โทรหนูก็ลงให้ดิ ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้หนูก็สิลงเบอร์โทรให้พ่ออีกพร้อมคือเก่า ค่ะ
ลองเบิ่ง
หาเทียได้ค่าน้ำมูกน้ำมันรถไปหันไปนี่เนาะ
เทศไงนี่พ่อไปเอา ตั้งแต่ลงทุนซื้อ ผลไม้รากไม้ก็ 2,000 กว่าเด้อ
คุณนะ ค่ะ
ค่ารถค่าน้ำมันเขาอีก <laughs>
ค่ารถค่าน้ำมันอีกบ่หน่อยแล้วพ่อเอ้ย รถยนต์เนาะบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ดิ
ใจมันมักเป็นยังไงล่ะ
<laughs>
แรกๆมันก็เป็นอย่างที่ละที่ก็ยังไม่เชื่อนะวะ
แม่นค่ะ
ต่อไปก็มีมาดอกการช่วยเหลือกันเนี่ย
ค่ะ แม่นค่ะ
บางคนมีอยู่นี้ผู้หนึ่งโทรมาวางที่เด้ อาจารย์ อยากจะได้ตังค์ใช่ไหม ได้มันก็ดีดิก็ว่าทีเลยเนาะ
ค่ะ
อย่าไปใช้จ่ายหลายอย่าง
ค่ะ เท่านั้นตัว
คุณเชื่อไหมก็บอกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าผมจะซื้อหวยไม่เคยหวยใครนะ เอาของตัวเองนี่แหละ
ค่ะ
หวยใหญ่ถ้าซื้อก็ซื้อหนักถ้าถูกก็ถูกมากถ้าไม่ซื้อก็ไม่ซื้อเลยแต่ว่า
ค่ะ
บอกเข้าไป แต่ขออย่างเดียวนะ FC อย่ามาท้าทาย อย่ามาด่า
อืม
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ นะ
ค่ะ
ก็ผ่านไป บางคนโอ้ยถ้าอยากจะรวยน่ะ มันมีนะจะคืนกำไรให้สังคมมั่งเราก็ไปแล้วก็ทำมาเดี๋ยวนี้ก็70 กว่าปี
ค่ะ
แต่คุณจะบอกโอ้ยเอาหัว <coughs> มันจะไม่ถูกมันก็มีนะ
แม่น
ไม่ใช่ถูกตลอด
เวลาไม่ถูกก็มี
เข้า เข้าสูตรนี่ชั่วที่เฮ็ดได้นี่บ่2
ค่ะ
ชั่วโมงก็ว่าท่านแล้วเนี่ยคิดซ้ายคิดขวาคุยตัดตัวใด กูเขียวตัวใด ใส่สมองไว้มันเดินเด้แต่มันเบาจริงๆแต่มันสมองมันหนักมันบ่
แม่นค่ะ
เอ๊ะเฮ็ดจังได๋ให้ FC สิ
เฮ็ดจังไดน้อเอาเฮ็ดจังไดน้อค่อยสิให้
นั่น
FC ถูกแล้วก็เฮ็ดจังไดค่อยสิน้อยโตจังซี่เนาะพ่อ
เออ
ค่ะ
ธรรมดาอยู่นี่มันเกือบ มัน21ชุดพุ่นเด้
พุ่นน่ะซั่วสิตัดมาได้
ตัดออกตัดออกตัดออก เลขดับขั้นไงเบิดอีหลีนี่บ่มัน30กว่าชุดนี่แต่บ่ไข่ให้ก็มี
ค่ะ
คิดไปคิดมากกับว่า บางคนก็โทรมาวางซั่นที่แต่บ่แม่นที่ช่องนี้ อยู่ช่องอื่นมีเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ว่ากัน แต่เฮาก็บ่หัวซาเฉยไว้ดีกว่าเพราะว่า
<laughs> แม่นอยู่ค่ะ
บางคนก็โทรมาหลายคนอยู่ถามอาจารย์ปล่อยหวยมากี่ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
โอ้ยเพิ่งปล่อยมา เมื่อกี่วันนี่แหละก็บอกที่แล้วเนาะ
ค่ะ
มีการเว้านำ
ค่ะ
อาจารย์ใช้สูตรหรือฝันนั่นน่ะ
อืม
โอ้ใช้ทุกอย่างน่ะวะ
<laughs> บางเทื่อเฮากะ
บอกเดียว
เฮาเฮ็ดแล้วนี่เนาะพ่อ
เพิ่นว่า
เฮาก็เอาบางเทื่อเฮาไปฝันประกอบนำก็มีเนาะ
มี
ค่ะ
แต่ว่าเลขเล่านี่มันบ่ได้ฝันประกอบดอก
บ่ได้ฝันแล้วเล่าพอสิฝันทัน
แต่เลขไง <laughs>